ครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทาง Motorcycle Review นะครับก็จะนำรถรุ่นใหม่นะครับก็คือตัว NMAX นะครับซึ่งมีเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับของค่าย Yamaha นะครับที่เราเห็นตอนนี้ก็คือ NMAX หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบ นะครับสังเกตนะครับตัวที่มันจะแตกต่างออกจากตัว สองพันสิบเก้า นะฮะก็คือไฟหน้านะครับไฟหน้านะครับระบบตำแหน่งไฟนะครับก็จะแตกต่างกันนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของไฟหน้านั้นเป็นระบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ในแฟริ่งนะครับหรือว่าบังลมหน้านะครับอยู่ซ้ายขวานะครับนี่เลยฮะในส่วนตัวของรุ่นที่นำให้เห็นนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับระบบเบรกนะครับเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส นะครับแล้วก็มีทั้งด้านหน้าและก็หลังนะครับตัวล้อแม็กนะครับจะเป็นโทนสีดำนะครับโอ้โหดูแล้วดุดันเข้มมากๆนะครับระบบเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี แล้วยังมีระบบวาล์วแปรผันที่ Yamaha นำลงมาใส่นะครับก็คือวาล์ว วี บี เอ นะครับช่วยในการอัตราเร่งดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกตัวการเร่งแซงอย่างนี้ฮะถือว่าช่วยช่วยแรงไม่ให้ตกนะครับในส่วนของตัวนี้ก็จะมีระบบหม้อน้ำครับก็คือระบายอากาศเอ้ยระบายความร้อนนะครับด้วยน้ำนะครับมีหม้อน้ำอยู่ฝั่งด้านขวานะครับอ่าแล้วก็สังเกตหม้อกรองอากาศครับตำแหน่งนี้คือเป็นตัวหม้อกรองอากาศนะครับจะดูแล้วใหญ่นะครับนี่นะฮะดูแล้วใหญ่มากนะครับแล้วก็น่าจะเป็นการประจุอากาศได้ดีนะครับทำให้เครื่องยนต์ก็น่าจะมีประสิทธิภาพนะครับตัวพักเท้านะครับนี่ฮะสีสีอลูมิเนียมนะครับตัวนี้นี่สวยงามนะครับนี่คือตัว NMAX นะครับโลโก้นะฮะจะโนนนะครับโลโก้โนนขึ้นมานะครับนี่ NMAX หนึ่งห้าห้า นะครับระบบไฟ แอล อี ดี นะครับไฟหน้าไฟท้ายนะครับในส่วนของตัวเรือนไมล์นะครับเป็น แอล ซี ดี อีกแล้วนะครับจอ แอล ซี ดี นะครับทุกวันนี้ก็คือของ Yamaha ก็จะนำมาให้เกิดความสว่างชัดนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดต่างๆนะครับเป็นจอ แอล ซี ดี ทำให้ดูแล้วมันคมชัดนั่นเองนะครับระบบเป็นดิจิตอลนะครับและในส่วนของด้านกุญแจนะครับรุ่นนี้ก็คือเป็นกุญแจแบบรีโมทนะครับสั่งการด้วยระบบรีโมทนะครับก็รัศมีในการใช้รีโมทก็คือให้อยู่ในระยะ แปดสิบ เซนนะครับเราสั่งการตัวนี้เพื่อจะมาเปิดตัวนี้ฮะเปิดการใช้งานนะครับแต่ในการเปิดเบาะต่างๆก็นี่เลยฮะถ้าเราจะเปิดตัวถังน้ำมันนะครับกดอ่าตัวนี้นะฝั่งนี้ปึ้งนะครับนี่เปิดถังน้ำมันออกมาแล้วนะครับ ก็สามารถเติมน้ำมันได้โดยผู้ขับขี่ไม่ต้องลงจากรถนะฮะก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับหรือนะครับถ้าเราจะเปิดเบาะนะฮะก็กดปุ่มนี้เลยตึ้งนะครับก็จะเปิดเบาะขึ้นมานี่นะครับดูแล้วโอเคเลยนะฮะ สวยงามนะครับ แล้วก็ตามที่ดูนะตอนนี้ น่าจะ มองได้ดูแล้วก็เป็น รูปทรงที่ กำลังฮอตเลยนะฮะช่วงนี้เพราะว่ารถตัว NMAX นี่ก็คือไม่ว่าจะเป็น ลักษณะนะครับแล้วก็รูปร่างของตัวรถนะครับก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับการขับขี่คล่องตัวนะครับ ในส่วนของอ่ากล่องเก็บของอีกตัวหนึ่งก็คืออยู่ด้านหน้านะครับมันจะมีที่เก็บของด้านหน้านะครับเป็นช่องเก็บของอ่าสองสองด้านเลยนะฮะมีทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับอ่าถ้าเป็นด้านซ้ายจะมีตรงนี้เลยไม่ได้มีฝาปิดนะครับแต่อยู่ฝั่งด้านขวานี่เลยฮะ ตึ้งออกมานะฮะก็จะมีที่เก็บของ แล้วก็ ตัวชาร์จแบตนะฮะตัวชาร์จแบตจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะครับที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือแล้วพูดได้ง่ายนะครับจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ นี่นะฮะ ครับผม นี่คือ ภาพรวมๆของตัว NMAX ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ที่ได้ให้ทุกท่านได้ชมแล้วก็น่าจะ สนใจนะครับนะฮะยังไงก็ หากมาชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ